วันนี้มีแบตเตอรี่มาหนึ่งก้อนนะครับ เพื่อนสมาชิกในสนามบอกว่าเป็นของใหม่นะครับ เป็นหกเซลล์ แต่ว่า เออ มันตายไปเซลล์นะครับผมนะฮะ เขาก็เลยบอกว่าให้ช่วยทำให้มันเหลือห้าเซลล์ทีหนึ่ง อืม จัดไป ผ่ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ผมจะไม่ถอดเซลล์นะ ผมจะไม่ถอดเซลล์นะครับ แต่ว่าจะทำบายพาสให้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารื้อเซลล์มาเนี่ย มันจะไม่สวย อันนี้คือแบตใหม่นะครับ ก็จะ บายพาสเซลล์ให้แล้วกันนะครับ มันจะได้ ดูสวยๆเหมือนเดิม แต่ว่า มันก็จะหนาๆหนักๆเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ ห้าเซลล์มาเรียบร้อย ไฟ สิบแปดจุดสี่ นะครับ ไฟวัดนี่นะครับ แปดจุดสี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ไม่ได้ผ่าเซลล์นะครับ ทำการบายพาสให้ก็จะประมาณนี้ เอาไปใช้ได้